สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะวิชาวิทยาศาสตร์เมื่อสักครู่นี้นักเรียนได้ทำการดูวิดีโอไปแล้วเนาะวิดีโอเกี่ยวกับวัสดุที่ใช้ทำของเล่นและของใช้ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดต่อกันเลย ถ้านักเรียนดูวิดีโอแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะรู้ว่ามีวัสดุอะไรบ้างที่นำมาทำเป็นของเล่นกับของใช้ในครูเมย์ทวนคำถามที่1หน่อยลูก ทวนคำถามหน่อย ของเล่นกับของใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคะ คำนี้คำว่าของเล่นนะ กับคำว่าของใช้เนี่ย แตกต่างกันยังไงคะ ของเล่นเนี่ยหมายความว่ายังไงลูกของเล่นคือของที่ นักเรียนทำไมคะใช้แล้วทำให้เกิดความเพลิดเพลินสนุกสนานเล่นแล้วมีความสุขใช่ไหมคะอันนี้คือของเล่นส่วนของใช้คืออะไรลูก ของใช้คือสิ่งของที่นักเรียนจำเป็นต้องใช้พอใช้แล้วมันต้องเกิดประโยชน์กับนักเรียนอันนี้เรียกว่าของใช้ ทวนไปแล้วนะว่าของเล่นคืออะไรของใช้คืออะไร ทีนี้ในสัปดาห์นี้เนี่ย เราก็จะมาเรียนรู้ต่อว่าของเล่นกับของใช้เนี่ยทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง มาขีดเส้นใต้ตรงนี้คำว่าวัสดุกันดีฟ่า นี่คำนี้ค่ะวัสดุ คำนี้อ่านว่าวัสดุวัสดุก็คืออะไรรู้ไหมคะ สิ่งที่นักเรียนนำมาทำเป็น ของเล่นกับของใช้หรือสิ่งที่นักเรียนนำมาประกอบแล้วมันเป็นของเล่น นำมันมารวมกันแล้ว มาเป็นของใช้ อันนี้เขาเรียกว่าวัสดุ คือสิ่งที่นักเรียนเอามันมา เกิดกระบวนการแล้วทำแล้วมันเป็นของเล่นทำแล้วมันออกมาเอามาเป็นของใช้เช่นคุณเมย์มีไม้ อยู่หนึ่งท่อนแล้วก็มีตะปูแล้วก็มีค้อนมี3อย่างเนี่ยเด็กๆเดาซิว่าครูเมย์จะเอามาทำอะไร ครูเมย์จะมาทำอะไรลูก ครูเมย์เอามาทำอะไรเนี่ยเอามาทำโต๊ะตัวนี้ก็ได้ อันเนี้ย ทำมาจากไม้ใช่ไหมคะแล้วตรงข้อต่อตรงนี้เนี่ยฝ่าจะต่อข้อตรงนี้ได้เนี่ยครูเมย์ก็เอาตะปู แล้วก็ตอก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  ลงไปใช่ไหม เนี่ยเขาเรียกว่าเอามาประกอบเอามาทำ มีกระบวนการการทำให้เกิดเป็นโต๊ะขึ้นมาอันนี้เขาเรียกว่านำวัสดุ แล้วก็นำมาประกอบหรือเอามาทำให้เป็นสิ่งของซึ่งสิ่งของชิ้นนั้นเนี่ยอาจจะเป็นของเล่นก็ได้หรือเป็นของใช้ก็ได้โอเค อ่ะเปิดยังคะหน้าที่89เปิดยัง วันนี้เราจะทำด้วยกัน4หน้านะคะ89 90 91และหน้าที่92มาเริ่มข้อที่1กันเลยค่ะ เริ่มข้อที่1นะอันนี้จะเป็นช่องของของเล่นกับของใช้อันนี้เขาเรียกว่าของเล่นและของใช้เขาก็จะมี สิ่งของต่างๆให้นักเรียนดู นี่เป็นทั้งของเล่นและของใช้เลย ส่วนด้านนี้ตารางทางด้านนี้ค่ะ เป็นวัสดุที่ใช้ทำก็คือเป็นวัสดุก็คือสิ่งที่นักเรียนเอามาทำอะค่ะเอามาประกอบเป็นสิ่งของนั้นน่ะเช่นในข้อนี้ โต๊ะตัวนี้ทำมาจากอะไรลูกโต๊ะตัวนี้ทำมาจากอะไร ทำมาจาก อะไรคะ มีอะไรบ้างเนี่ยมีแก้วใช่ไหมข้อที่1อันที่2บอกยางข้อที่3บอกไม้ อันที่4บอกอิฐ อันที่5บอกโลหะ อันที่6บอกพลาสติกอันที่7บอกกระดาษเอ๊ะ ทำมาจากอะไรเนี่ยโต๊ะตัวนี้ทำมาจากอะไรเนี่ยทำมาจากอะไรคะ ทำมาจาก ไม้นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายติ๊กถูกไปตรงสัญลักษณ์ที่เป็นเขียนว่า ไม้แบบนี้ อ้าวข้อที่1ผ่านไปนะ ข้อที่2เป็นรูปอะไรคะเป็นรูปอะไรอ่านเองลูกอ่านว่ากระทะ กระทะทำมาจากอะไรคะ ถ้านักเรียนดูวิดีโอแล้วเนี่ยนักเรียนจะรู้ว่าตัวที่เป็นตัวกระทะตรงนี้เนี่ยทำมาจากอะไร ทำมาจากอะไรมีแก้วมียางมีไม้มีอิฐมีโลหะมีพลาสติกมีกระดาษ ทำมาจากอะไรลูก ทำมาจาก โลหะ โลหะนะไอ้ตรงเหลืองๆเนี่ยค่ะทำมาจากโลหะแต่ไอ้ตรงด้ามจับตรงนี้ทำมาจากอะไรลูกด้ามจับอันเนี้ย ทำมาจากวัสดุอะไรคะ ไม้เนาะทำมาจากไม้หรืออาจจะเป็นอะไรได้คะ เป็นพลาสติกได้ไหมอะ บางทีข้างในก็จะเป็นข้างในตรงนี้ค่ะอาจจะเป็นไม้แล้วก็ห่อหุ้มด้วยพลาสติกที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็ได้เหมือนกัน โอเคไหมในข้อ2ผ่านไปแล้วนะเห็นไหมเด็กๆข้อแรกเนี่ยจะมีแค่วัสดุเดียวก็คือไม้แต่พอมาข้อ2ปุ๊บมันมี2อย่างก็ได้แสดงว่าของเล่นหรือของใช้นักเรียนเนี่ย สามารถมีวัสดุหลายๆอย่างทำขึ้นมาได้เช่นข้อที่2ก็จะมีไม้กับโลหะ ต่อมาข้อที่3ค่ะเป็นอะไรคะเนี่ย เป็นอะไรคะอ่านเองหอนออะงอหนังสออือสือหนังสือหนังสือทำมาจากอะไรลูกทำมาจากอะไร ทำมาจากแก้วไหมคะยาง ไม้อิฐโลหะพลาสติกหรือกระดาษทำเองแล้วนะครูเมย์ทำเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 4 ข้อที่ 4 อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่า ฝาผนังและประตู ฝาผนังและประตู เอ๊ะ เขาแบ่งแยกเป็นตรงนี้เป็นฝาผนัง ตรงนี้เป็นประตู แสดงว่าวัสดุในการทำของมันเนี่ยจะมีหลายอย่างหรืออย่างเดียว อาจจะมีหลายหลายอย่างก็ได้ โอเคไหมคะ ทำเองนะ อ่ะ หน้าที่ 89 เสร็จสิ้นไป ต่อมาหน้าต่อมาเลยค่ะ 89 ต่อมาหน้าที่เท่าไหร่ลูก หน้าที่ 90 บ้าง หน้าที่ 90 ยังทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในวัสดุที่ใช้ทำ โอเค ต่อมาข้อที่ 5 อะไรคะ ข้อที่ 5 ลออูกอลูก ปอโองอโปงไม้เอกโป่ง ลูกโป่งทำมาจากอะไรคะ แก้ว ยาง ไม้ อิฐ โลหะ พลาสติก หรือกระดาษ ติ๊กเองนะลูกนะ ต่อมาข้อที่ 6 ค่ะ อ่านว่าสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด อ่านด้วยนะลูก หัดอ่านนะคะ สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดทำมาจากอะไรคะ แก้ว ยาง ไม้ อิฐ โลหะ พลาสติก หรือกระดาษ สเก็ตบอร์ดนะ ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ หอยอเอือกอ เหยือก เหยือกนะ หอยอเอือกอเหยือก เหยือกมีลักษณะใสๆด้วยนะคะ ทำมาจากอะไรเอ่ย ทำมาจากวัสดุที่เป็นแก้ว เป็นยาง เป็นไม้ เป็นอิฐ เป็นโลหะ เป็นพลาสติก หรือเป็นกระดาษ โอเค ข้อที่สุดท้าย ข้อที่ 8 ข้อที่ 8 ตัวอะไรเนี่ย อ่านว่า หุ่นยนต์ หุ่นยนต์มีตอเต่าการัน คุณเมย์บอกแล้วว่าถ้ามีตัวการัน ตอเต่าการันเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าตัวการัน ต้องออกเสียงไหมคะ ไม่ต้องออกเสียง คำว่า หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ตัวนี้ทำมาจากอะไรลูก ทำมาจากแก้ว ยาง ไม้ อิฐ โลหะ พลาสติก หรือกระดาษ ทำเองนะ โอเค หน้าที่ 90 นะคะ ผ่านไป ต่อมาหน้าที่ 91 บ้าง หน้าที่ 91 เขาให้ทำอะไรคะ เขาบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมใช่ไหมคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้องและตอบคำถาม ตอบคำถามด้วย วิธีการหาคำตอบของนักเรียนเนี่ย นักเรียนต้องเปิดกลับไปหาหน้าอื่น เช่น ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าของเล่นทำจากวัสดุอะไรบ้าง ข้อที่1ถามว่าของเล่นทำจากวัสดุอะไรบ้าง เอ๊ะ เด็กๆก็ต้องเปิดกลับไปดูสิ อะไรเป็นของเล่นบ้างลูก เมื่อสักครู่ที่เราดูกันเนี่ย มีทั้งหมด 8 ข้อเนี่ยค่ะ มีข้อ1 ข้อ2 3 ข้อ4 ข้อ5 ข้อ6 ข้อ7 ข้อ8 อะไรเป็นของเล่นบ้างคะ อะไรเป็นของเล่นบ้างเราต้องดูก่อนว่าอะไรเป็นของเล่นโต๊ะเป็นของเล่นไหม โต๊ะเป็นของใช้กระทะคะของใช้ หนังสือคะเป็นของใช้ฝาผนังและประตูคะเป็นอะไรของใช้เหมือนกันเลยข้อ4ต่อมาข้อ5ลูกโป่งเป็นของเล่นหรือของใช้ของเล่นข้อที่6สเก็ตบอร์ดค่ะสเก็ตบอร์ดเป็นอะไรคะข้อที่6เป็นของเล่นเหยือกค่ะเหยือกเป็นอะไรคะเป็นของใช้ต่อมาหุ่นยนต์หุ่นยนต์เป็นอะไรลูก เป็นของเล่นฉะนั้นของเล่นก็จะมีลูกโป่งสเก็ตบอร์ดและหุ่นยนต์นักเรียนก็เอาของเล่นนะคะอย่างเช่นลูกโป่งทำมาจากอะไรคะลูกโป่งพลาสติกใช่ไหม พลาสติกใช่ไหม เดี๋ยวคุณเมย์จิ้มให้ดูสิ ทำสัญลักษณ์นะ อย่างเช่นลูกโป่งเนี่ยเป็นทำมาจากพลาสติกสเก็ตบอร์ดทำมาจากอะไรคะสเก็ตบอร์ดทำมาจากอะไรคะ มี ไม้เนอะสเก็ตบอร์ดอาจจะเป็นไม้กับโลหะ แล้วก็มียางด้วยตรงล้อมันเนี่ยค่ะทำจากยางเนาะ มีโลหะตรงที่เป็นไส้ข้างในมันตรงเนี้ยค่ะทำมาจากโลหะเห็นไหม แสดงว่า ลูกโป่งเนี่ยทำมาจากพลาสติกส่วนสเก็ตบอร์ดเนี่ยทำมาจาก ยางไม้โลหะส่วนหุ่นยนต์ทำมาจากอะไรลูก มีพลาสติกกับโลหะโลหะก็จะเป็นส่วนประกอบข้างในที่ใส่ถ่านอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำมาจากโลหะทีนี้นักเรียนก็จำเลยลูก จำเลย มีอะไรบ้างจำไม่ได้เปิดมาดูหน้านี้ได้ ก็มาดูสิเรามาติ๊กสิคะ มาติ๊กเลย ในช่องนี้ว่ามีอะไรบ้าง เขาถามว่า ของเล่นทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง นักเรียนก็ติ๊กเลยเมื่อกี้ค่ะที่ครูเมย์บอกอย่างเช่นมีลูกโป่งใช่ไหมคะลูกโป่งทำมาจากพลาสติกได้แหละมีสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดคุณเมย์ทำมาจากไม้แล้วก็มียางด้วยแล้วก็มีโลหะด้วยเห็นไหม ต่อมาข้อสุดท้ายเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์ทำมาจากพลาสติกกับโลหะโอเคเราติ๊กไปแล้วเนี่ยเป็นไหมคะทำเป็นไหม ทำแบบนี้ต่อมา ข้อที่2ก็ถามว่าของใช้เนี่ยทำมาจากวัสดุอะไรบ้างนักเรียนก็เปิดกลับไปดูซิอะไรเป็นของใช้บ้าง อะไรเป็นของใช้นักเรียนก็ทำการติ๊กติ๊กลงไปหรือขีดเครื่องหมายถูกลงไปในช่องที่เขาทำมาจากวัสดุนั้น โอเคนะคะ ต่อมามาดูข้อที่3บ้างข้อ3ถามว่าของเล่นและของใช้ชนิดใดบ้าง ที่ทำจากวัสดุเพียงชนิดเดียวอะไรเอ่ยทำจากวัสดุเพียงชนิดเดียว มีอะไรบ้างเช่นลูกโป่งใช่ไหม ลูกโป่งทำมาจากอะไรคะลูกโป่งเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ลูกโป่งสีแดงๆเนี่ย ทำมาจากอะไร คุณเมย์ว่าลูกโป่งไม่สวยเลย อ่ะ ลูกโป่งเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ลูกโป่งอย่างนี้ใช่ไหม ทำมาจากอะไรเนี่ยลูกโป่ง ทำมาจากยางใช่เปล่าลูกโป่งทำมาจากยางเพียงชนิดเดียวมีอย่างอื่นไหม ก็ไม่มีเนาะมีแค่ยางอย่างเดียว นักเรียนก็เขียนว่าลูกโป่งหนูก็เขียนลงไป ลออูกอ ลูก ปอโองอโปงไม้เอก โป่ง อ่านว่า ลูกโป่งโอเค ต่อมา ของเล่นและของใช้ชนิดใดบ้างที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิดประกอบกัน อันนี้เนี่ย ชนิดเดียว อันเนี้ยหลายชนิด สังเกตดีๆนะมีชนิดเดียวกับหลายชนิดแต่ชนิดเดียวเนี่ยไม่ได้มีแค่ลูกโป่งอย่างเดียวนะคะมีอย่างอื่นอีกเปิดกลับไปดูนะส่วนหลายชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเมื่อสักครู่นี้เราดูหลายๆชนิดมีอะไรบ้าง มีสเก็ตบอร์ดก็ได้หุ่นยนต์ก็ได้ใช่ไหมคะเช่นหุ่นยนต์เขียนไงคะ หออุ นอหุ่นไม้เอก หุ่น ยอโอนอยนตอเต่าเป็นตัวการันต้องออกเสียงไหมคะ ไม่ต้องออกเสียง โอเคนะ ต่อมาข้อที่5เขาให้นักเรียนสรุปแล้วค่ะ สรุปว่ายังไงสรุปผลจากการทำกิจกรรมว่ายังไงสรุปว่า วัสดุที่ใช้ในการทำของเล่นของใช้เนี่ย มีหลายชนิดไหม มีหลายชนิดซึ่งของเล่นบางอย่างทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันหรือของเล่นบางอย่างทำมาจากวัสดุหลายๆชนิดโอเคไหมเขียนสรุปเองนะ เขียนสรุปเองนะคะ สรุปว่ายังไงอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งสรุปว่าสรุปนะตรงช่องสรุปนะลูก สรุปว่าวัสดุที่นำมาทำของเล่นและของใช้ ทำไมคะ มีหลากหลายชนิดไหมมีหลากหลายชนิด แล้วการที่ของเล่นหรือของใช้ชิ้นนั้นเนี่ย อาจจะทำมาจากวัสดุชนิดเดียว เป็นของหนึ่งชิ้นหรือหลายหลายชนิดมาประกอบเป็นของหนึ่งชิ้นก็ได้ โอเคไหมคะ โอเคนะคะ ต่อมาหน้าสุดท้ายแล้วลูกหน้าที่ 92หน้าที่ 92เขาให้ทำยังไงลูกลองอ่านโจทย์สิคะ หน้าที่ 92เขาให้นักเรียนทำอะไรบ้างเอ่ยมีรูปอะไรบ้างเนี่ย อ่านตามครูเมย์เลยคำที่หนึ่งอ่านว่า ทัพพีไม้ ทัพพีไม้ทัพพีเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในการตักข้าว ลองถามคุณยายหรือผู้ปกครองดูนะคะว่าหน้าตาจริงๆเป็นแบบไหนลองไปหยิบในครัวมาว่าทัพพีคือแบบนี้นะแต่ทัพพีอันนี้ทำมาจากไม้ ต่อมาอันนี้คืออะไรลูกกรรไกรนะคะกรรไกร ต่อมารูปตะหลิวตะหลิวเนี่ยใช้อยู่กับกระทะเลยตะหลิวอะค่ะลองเดินไปในครัวดูซิว่าตะหลิวหน้าตาเป็นแบบไหน ต่อมา ช้อนส้อมช้อนส้อมเนี่ยเรียนเห็นบ่อยแล้วต้องใช้ในการรับประทานอาหารเนอะช้อนส้อมต่อมารองเท้าบูทรองเท้าบูทเนี่ยเขาจะใช้ใส่ ไปไหนคะไปทำเกษตรกรรมหรือไปทำไร่หรือทำฟาร์มอย่างเงี้ยค่ะจะใส่รองเท้าบูทเพราะป้องกันการเปื้อนของสิ่งสกปรกได้ดีมากรองเท้าบูทนะ ต่อมารถพลาสติก รถพลาสติกต่อมาตัวต่อไม้ ตัวต่อไม้นะคะต่อข้อสุดท้ายคือเสื้อนั่นเองอ่ะ มาดูกันข้อหนึ่งถามว่ายังไง ข้อหนึ่งถามว่า วัสดุที่ใช้ทำของเล่นและของใช้มีอะไรบ้าง วัสดุที่ใช้ทำของเล่นและของใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มจากทัพพีก่อนทัพพีทำจากอะไรเนี่ย ไม้ง่ายๆเลยทัพพีทำจากไม้กรรไกรทำจากอะไรลูกกรรไกรอะ โลหะกับพลาสติกช่วงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นโลหะแต่ด้ามจับตรงนี้ค่ะจะทำจากพลาสติก ต่อมาตะหลิวค่ะตะหลิวตรงนี้เขาจะทำจากอะไรลูกตะหลิวอะตรงที่ใช้ในการถูกระทะหรือผัดอย่างเงี้ย เขาจะทำจากโลหะส่วนด้ามจับตรงนี้ค่ะส่วนใหญ่จะทำจากพลาสติก ต่อมาช้อนส้อม ช้อนส้อมอันนี้คู่ที่เราเห็นจะทำจาก อะไรคะจากโลหะ รองเท้าบูททำจากอะไรลูกพลาสติกหรือยางนะคะ ทำจากพลาสติกหรือยางต่อมา รถค่ะรถพลาสติกชื่อบอกอยู่แล้วว่าทำจากพลาสติก ต่อมาตัวต่อไม้ค่ะทำจากอะไรคะทำจากไม้ ต่อมาเสื้อทำจากอะไรคะ ผ้าพออาพาผ้าไม้โทผ้าพออาผาผาไม้โทผ้า โอเคจากนั้นเนี่ยก็เขียนลงไปในข้อหนึ่งเลยมีวัสดุอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเนี่ยมีไม้มีโลหะมีพลาสติกมียางใช่ไหม มี ผ้านี่เขียนเองนะคะ ต่อมาข้อที่2ของเล่นชนิดใดบ้างที่ทำจากวัสดุเพียงชนิดเดียว และทำจากวัสดุใด ข้อนี้ก็ถามว่า ของอะไรบ้างในตรงนี้ทำจากวัสดุชนิดเดียว ไหนบอกครูเมย์ซิอะไรทำมาจากวัสดุชนิดเดียวอะ ลองบอกสิ สังเกตแล้วลองบอก อะไรทำมาจากวัสดุชนิดเดียวบ้างหมายความว่าในของนั้นน่ะมันไม่มีอย่างอื่นเลยอะพอมองไปก็มีแต่อันเนี้ยทำมาจากอันเนี้ยชนิดเดียวมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างลูก มีครูเมย์ช่วยบอกเนาะข้อนี้ทัพพี ทัพพีเนี่ยทำมาจากไม้ทั้งอันเลยอ่ะไม่มีส่วนอื่นกรรไกรใช่ไหมกรรไกรไม่ใช่เนาะกรรไกรมีทั้งโลหะทั้งพลาสติกตะหลิวมีทั้งโลหะและพลาสติกช้อนส้อมใช่ไหมใช่ช้อนส้อมใช่ รองเท้าบูทใช่ไหมใช่ค่ะ รถพลาสติกใช่ไหมใช่ค่ะ ตัวต่อไม้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ เสื้อใช่ไหมคะทำมาจากผ้าอย่างเดียวใช่ไหมใช่ค่ะเห็นไหม ฉะนั้นมีตั้งกี่อย่างเนี่ย6อย่างเลยแล้วนักเรียนก็ต้องบอกด้วยอย่างเช่นนักเรียนเขียนคำว่าทัพพีไม้นักเรียนต้องบอกด้วยมันทำมาจากไม้ มีหลายอย่างเลยเดี๋ยวครูเมย์ลองเขียนให้ดูข้อ3นะคะเช่นนักเรียนบอกว่าเสื้อ สมมติครูเมย์บอกทัพพีไม้ก็ได้ลูก จะได้ง่ายเนาะครูเมย์บอกว่าทัพพีไม้ทำมาอย่างเดียวเนาะทำมาจาก วัสดุอย่างเดียวก็บอกว่าทัพพีไม้ แล้วนักเรียนก็เขียนเท่ากับอย่างนี้ลูกไม่ต้องบอกว่าทำมาจากว่าอะไรนะคะเขียนว่ามอไอไม้ไม้โทไม้เลยเท่ากับไม้เลยครูเมย์ก็จะรู้แล้วว่านักเรียนรู้ว่าทัพพีไม้เนี่ยทำมาจากไม้โอเคนะ อ้าวมาถึงข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายก็ถามว่าอะไรคะ ถามว่าของใช้ชนิดใดบ้างที่ทำจากวัสดุหลายชนิดประกอบกัน และทำจากวัสดุใดทีนี้ถามคำถามเลยว่าอันไหนมันทำจากวัสดุหลายๆอย่างและมันทำมาจากวัสดุอะไรบ้างมีอยู่2ข้อคืออะไรกับอะไรเนี่ยกรรไกรกับตะหลิว ยกตัวอย่างเช่นกรรไกร นักเรียนก็เขียนกรรไกร กรรไกรทำมาจากอะไรลูก มี ช่วงที่เป็นโลหะค่ะคือช่วงนี้ค่ะโลหะ ลอโอโล หออะหะ กับอะไรคะใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปลูกโลหะกับอะไรตรงเนี้ย พลาสติกเนาะหนูก็เขียนพลาสติก พลาสติกโอ้คุณเมย์ขอโทษนะคะเขียนไม่พอ ก็เขียนอย่างนี้พลาสติก เห็นไหม กรรไกรทำมาจากโลหะและพลาสติกแบบนี้นะคะ โอเคนะคะทำด้วยกันกี่หน้าคะวันนี้4หน้านะคะ